หมูกรอบมาก
อืม น้ำจิ้มก็ติดตัวพี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มหวาน อืม เอา ใส่ซีฟู้ดไป ก็สิได้กินแต่ละคำมาเด้อครับแซ่บๆกันครับผม ตึมว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel ครับพี่น้องวันนี้ปอนได้เมนู เมี่ยงหมูกรอบครับผม
เมี่ยงหมูกรอบจ้า
น้ำจิ้มสองรสหมูกรอบกรอบทอดใหม่ๆยังหอนๆอยู่พี่น้อง พร้อมผักเครื่องเคียงมาเป็นสวนเลยครับ อู้หลากหลายเลยอธิบายบ่ถูก <laughs> แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับพี่น้องมีพวก พริกซอยกระเทียมหอมแดงข่า ขิงอ่ามะนาวซอยนะครับน้ำจิ้มเด็ดมาแซ่บๆกันเลยครับพี่น้องครับผม
จ้า มาจ้าแซ่บๆจ้า
เอา น้ำจิ้มสองรสของผมซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานถั่วตัด ถั่วลิสงนี่แหละ อืม เอาจัดก่อนเลยน้อย
หมูกรอบ
อืม
คือคำใหญ่แท้น้อจ้ะ ปากแห้งหน่อย
อืม น้องไอก่อนเนาะ อืมกรอบพี่น้อง เอ้ยมา
อืม
ใส่เข้าไปกระเทียม อย่างละนิดอย่างละหน่อย นี่ พริกใส่เข้าไป เป็นจังไดเท่
หมูกรอบมาก
อืม น้ำจิ้มก็ติดตัวพี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มหวาน อืม เอา ใส่ซีฟู้ดไป ก็สิได้กินแต่ละคำมาเด้อครับแซ่บๆกันครับผม
อืม
อื้อหือ
เต็มปากเต็มคำมากเลยจ้า
อืม
สงสัยจะได้เอาหมูเข้าปากก่อนแล้วค่อยห่อผัก
อืม
หมูสินใหญ่เลยนะ
มะนาวอร่อยหอม อืม
เดี๋ยวนะ
น้ำจิ้มเฮ็ดแบบข้นๆด้วย อืม อืม ใส่ลงไป หมูกรอบใส่ลงไป <laughs> ก็สิได้กินได้ละคำ <laughs> นี่ละเมียงพี่น้อง อืมเครื่องเคียง หอมเจียว อืม ซีฟู้ด โอ้โอ้โอ้ ลงไปบูคำนี่ โอ้
คำโปมคำใหญ่เลยจ้ะเอ้ย
อืม
เบิ่งเด้อล่ะจ้ะไอ้ปอนก็ยัง คำใหญ่ตาสวด ไอ้สิเหลือบ่เนาะ
อืม
ขอคำน้อยๆเอานะคะ อืม
เจอเข้าไปสองคำกับ สุดยอด แซ่บมหาศาลอย่างเดียวบอกเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คุณภรรยาอยากกินจัดไปครับผม <laughs> อืม
อืม
ใส่ผักหลายๆจังแซ่บ รวมๆกัน แต่ อืม เอาต้นหน่อยๆเนี่ยอืม อืม
จะห่อผักก่อน
กินแนวนี่ พี่น้อง บอกเลยว่า โคตรแซ่บนะครับผมพี่น้องแต่แกว่ามันกินยากเพราะว่า เครื่องเคียงมันหลายมันต้องกินผสมกัน ซ้ำกินกับหอยนางรมทรงเครื่องตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง เพื่อจะได้กินแต่ละคำต้องห่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เอาเข้าปากเข้าไปว้าย แซ่บมหาศาลจ้า
แซ่บมากจ้ะ
อืม อืม เอา เอา เอาหมูไว้ต่างหากซะ ห่อผักก่อน อืม มันใหญ่โพด ห่อเครื่องเคียง อืม ใส่เครื่องเคียงหลายมันก็หอมเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ไหมน้องไอ
ใช่จ้ะ
อืม
หอม หอมมะนาว เผ็ดนิดหน่อยใส่พริกเนาะ
ถ้วยเนี่ย อืม แซ่บเยี่ยมๆเลยพี่น้องเบ้ย
แอลกอฮอล์พักกินก่อนเลย <laughs> หมูตามไปทีหลัง
หืม อืม มื้อนี้จะมีการเสี่ยงโชค <laughs>
วัดดวงจ้ะ บ่เชิงเสี่ยงโชคดอกจ้ะ
ผมก็ อืม ผมกับน้องไอ้ เขาเอิ้นว่าไป ซี เอฟ บ่ อืม ใช่ไหม
ไปเอฟของจ้ะ
เออ เขาเรียกว่า เอฟ ของ จัดกล่องสุ่มมาครับ หนึ่งกล่อง ของคุณพิมรี่พาย เดี๋ยวเรา
กล่องตักหนึ่ง
เออ กล่องตั้งหนึ่งเลยเนาะ อืม
แม่นจ้ะ
ก่อนก็บ่รู้ เดี๋ยวกินไปก่อน เดี๋ยวเฮามาเปิดหลังคลิป <laughs>
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
อืม ท่อง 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 <laughs> อืม ว่าโถแสบแสบ
อืม
แสบอีหลีอีหลอ โอ้
อืม
เอาพี่น้อง แสบๆเหมือนกันครับผม อื้อหือ
แต่ผักตัวนี้กรอบมากเลยนะป๊าป๊า
อืม อื้อหือ แซ่บบักคัก อืม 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 โอ้ยโดนบ่ได้กินมาโดนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เมี่ยงเนาะ แต่ถามว่าหมูกรอบกินก็กิน
กินบ่อยอยู่หมูกรอบแต่ถ้ากินเป็นเมี่ยงกินไม่ได้บ่อยจ้ะ
กินบ่อยอยู่ อืม ผักเครื่องเคียงมันมันหอมอะนะ กินแล้วมันหอม หอมสมุนไพร อืม อืม อืมทั้งกินทั้งมันนี่
ทั้งกินทั้งแสบอ่ะ
อืม
อืม
อืมอืม ขออนุญาตตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออ จัดมาอีกครับพี่น้อง
พักบีก
แซ่บ กินไปกินมามันเว้ย โอ้ เอ้ยเยี่ยมเลย
นี้ผักไปก่อนจ้ะ หมูตามไปทีหลัง
อื้อหือ
อืม
แซ่บอีหลี อื้อหือ ถูกใจผู้สาวหนาหน่อย
อืม
แกมครับผักสดๆ พริกกระเทียมเครื่องเคียงเอ้ยเข้ากันเป็นหยังแหล้ว น้ำจิ้มก็ตุ๋ยๆเนาะน้องไอเนาะ จิ้มหวานเคี่ยว
ค่ะ
เคี่ยวเองแซ่บเอง
แต่ถ้าพูดถึงตามฉบับมันก็ต้องหัวนะคะ แต่
อืม
ปากเล็กไอ้ก็เลยสะดวก เอาผักเขาไปก่อนซะ <laughs> จะเอาหมูเขาตามตาม เนี่ย คุณยายทวดก็อยู่นำอันดา นำเหลนน้อย อืม
<laughs> เออว่าซั่น <laughs> เอา เน้นผักก่อนมันใหญ่โพด <laughs>
ยิ่งกินยิ่งอร่อยจ้ะพี่ๆจ๋า แต่หมูอันชิ้นใหญ่ซะเหลือเกิน
เอาจังซี่ ก็อีกเอาอีกเจ้าพุทธคำเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องสุ่มเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิ่งนี้ก่อน
ได้จ้ะ
<laughs> มา ส่งถ่ายพ่อแม่พี่น้องพุทธคำเลยน้องไอ้ อืม
นี่เด้อจ้ะ โซ่ผักก่อนหมูจึงนำไป
อ่ะน้อยกันเลยจ้ะ กินไปกินมาเพลินเนาะหน่อยเนาะ
ครับ
เพลินดีเพลินอร่อย พี่น้องก็สิหนหวยเนี่ยก็สิพันได้แต่ละคำเนาะสู อืม กระเทียมด้วยครับนี่ นี่ใหญ่นี่ โอ้
อืม
อืม อืม กลับมาสามมาครับพี่น้องถึงเวลาอันสมควรนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน
กล่องสุ่มตักหนึ่งจ้า
<laughs> มา
แต่ว่าลุ้นเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
เออ
บอสซี่เรียสจ้ะ
ไม่ซีเรียสไม่ดราม่าเนาะทุกคนเนาะเออ
ใช่ อยากสุ่มค่ะ
เพื่อได้เพื่อได้แต่บ่ได้บ่เป็นหยังก็ได้ของกินอยู่ดอกนะ <laughs> มาลุ้นกับปังปอนกับน้องไอพี่น้อง มา หยิบไปเลย ตึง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 
ไม่ละ
เออวันนี้เปิดให้นี่โอ้ย
มองไม่เห็น
นี่ เปิดว่ากล่องสุ่มยังน้องไอ
กล่องสุ่มตักหนึ่งจ้า
อืม
ไอ้สั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา
อืม โหจะได้มื้อนี้เนาะเอา จัดไปอันแรก เอาน้องไอเบิ่งก่อนเอาหยิบไปอันแรกจ้าหยิบไปเลยจ้า ดึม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  <laughs> อะไรเอ่ยอืม
โอ้ย อันนี้ นี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มซุกี้ พอดีกินหมูกระทะซุกี้บ่อยค่ะ
เออ
เพราะเด็กกินจ้ะ ถามว่าซื้อเอาเองได้ไหมซื้อได้ แต่ว่า
อืม
ซุ่มมวนๆนะจ๊ะ
จ้าไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยของไอที่ไออันนี้สุ่ม
อ่า มาเลยจ้าอันที่สองดึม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 
อะไรวะเนี่ยสเนลไว้
เออ
อันนี้เป็นครีมจ้ะ
อืม
เป็นไอครีม
หนึ่งดึมดึมว้าว ว้าว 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 อืม
ข้าวพะแนงไก่
เออ
พิมรี่พาย
ดึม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 ไปอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ อ๋อ ซอสเผ็ด ไอปอนอยากอยากได้ซอสแบบพวกเกาหลีพอดีเลย
อืม
ซอสเผ็ดเกาหลีจ้ะ
ดึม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 
อ้าวเบิร์ดหรอปะ
หมดแล้วอ้าว <laughs> ที่ตรวจอะไรหรือเปล่า
<laughs> แนวแย่หูดังจากโควิด นี่ตรวจโควิดนะคะ
อันสุดท้ายจานสุดท้ายสุดท้ายทำไมมันหนักจังเลย
จึง อันนี้เป็น เออดีว่าน่าจะเป็นเจลอาบน้ำ
เจลเจลหรือเปล่า
เจเมล่าจ้า เป็นเจลอาบน้ำ
หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคน
ใช่ กล่องนี้ไอ้ก็สุ่มมา ห้าร้อยบาท
โอ้ อืม
เอาไว้สนุกสนุกขำๆจ้ะ ลุ้นกัน ก็จะมีเป็นอายครีมทาตาแล้วก็เจลอาบน้ำ
<laughs> กระบอกอืม
พวกนี้ก็กินได้หมดจ้ะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่สุ่ม สุ่มม่วนๆจ้ะ ไม่ได้หวังหยังหลายดอก
อืมกระวังอยู่นั่นละ
บ่หวังบ่ได้หวัง
<laughs> เอาครับ พี่น้องบ่เป็นหยังของเราตามดวงเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้เพื่อสนุกสนานนะครับ
ใช่
พี่น้องเอาเนี่ยมาฝากพ่อแม่พี่น้องพอได้เบิ่งนำกันนำพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้เมนูอาหารกะแซ่บๆไปนำกันแล้วก็ฝากความแซ่บฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปังปอนนำแน่เด้อครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ปอนก็ได้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ